Tiger S I N G ซิง B U S bus W A
ไม่เอาไม่เอาบัตร บัตรอันนั้นของอิงแลนด์เอา
คนเนี้ย
ไม่แม่ไม่ได้พูดกับอิงแม่พูดกับพี่นาออ
ลอกฉันไง ไม่ได้ลอก ลอกอันนี้ของฉัน ลอกนี่ของฉัน เขาไม่เอาแล้ว ก็บุกไง สือ แม่มีดอะไรอะ
ไหน K I K N I ยังไม่ต้องอันนี้แม่เอามาจากห้องอื่น ของลูกไม่มีสอบมีดไม่ต้องท่อง
อะไรงั้นอิงจะขีดทิ้งไหม
เออเออ พอแล้วพอแล้ว เสียเวลา ลูกไม่มีสอบมีดอะลูก ต้องเทอมหน้า
ถึงจะทำได้
ใช่ อิงครับเสียเวลาแม่จะนอนแล้วลูก แม่มึนหัว
A I
แล้วบอกให้เขียน A ยังไง A จะตวัดหางทำไมเนี่ย
H A I R Hair ผม W I G วิก แม่อันนี้วิกผมปลอมนะ
อืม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 
N O S E โนจมูก M O U T H
ซีอะไร
โนปาก H
ซี คอกนาฬิกา
O U
คอกนาฬิกาเขียนแล้วนี่
S H O R S
แล้ว
E
ก็
แม่อันนี้รูปอะไรอะ
คาวครอก ฮะ จานดิชจาน
ข้าวข้อเขียน
คาวคอกแล้วอะไรอีกตัวซีอ่ะอิงแลนด์
ข้าวข้อเอาไปเลย
ข้าว
C L
ข้าวคอก
แล้วอะไรอีก
ไหนอะ
นั่นอ่ะตัวซีอะไรอีก
จี ข้าวคอก
เรียนไว้ก่อน
ก็คอกไง
ก็คอกเขียนแล้วไง
คอก คอกไก่
อ๋อคอกพ่อไก่
C O C K
ใครเอาอันนี้ของอิงออกมา
แม่เอากระเป๋าไปซักมันสกปรก
นอนได้แล้วครับหนุน
ป๊าป๊าดูอิงชี